สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้เราก็อยู่กับข่าววงการทหารเหมือนเดิม โดยวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านไปดูยุทโธปกรณ์ตัวหนึ่ง ซึ่งมันเคยประจำการในกองทัพไทย แต่ปัจจุบันก็มีการปลดประจำการไปแล้ว นั่นก็คือรถถังหลักแบบ Type 69 2 เป็นรถถังที่ได้มาจากกองทัพจีน ก็ไทยเนี่ยได้ทำการจัดซื้อจัดหามาจากประเทศจีนเนี่ยจำนวนมากกว่า 100 คัน ในปีพ.ศ. 2530 ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่เกี่ยวโยงมาจากสงครามเวียดนาม ขณะนั้นเนี่ยกองทัพรถถังของเวียดนามเนี่ยบุกเข้ายึดครองกัมพูชาได้แล้ว และมีแนวโน้มว่าจะบุกไทยต่อ ก็จะเป็นในช่วงปีพ.ศ. 2528 ถึงพ.ศ. 2531 ถือว่าเป็นช่วงสงครามแตกหักระหว่างไทยและเวียดนาม ที่มีการสูญเสียกำลังทหารและก็ยุทโธปกรณ์จำนวนมาก และช่วงนั้นไทยเราก็ได้เปิดสัมพันธ์ทางการทูตกับกองทัพจีน และกองทัพบกเนี่ยมีความต้องการจัดซื้อรถถังอย่างเร่งด่วนที่สุด เพราะตอนนั้นเนี่ยไทยแทบจะถือว่าไม่มีอาวุธอะไรเอาไว้รับมือกองทัพเวียดนามเลย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเวียดนามมาพร้อมกับรถถังแบบ T54 T55 และก็ T62 ไทยเราจึงได้ขอซื้อรถถังแบบ Type 69 เวอร์ชัน2 จากจีน ซึ่งมีขีดความสามารถใกล้เคียงกับ T62 และมีราคาที่ถูกมากๆ ตอนนั้นก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ดีในการเป็นพันธมิตรระหว่างไทยและก็จีน รถถังแบบ Type 69 เนี่ยเป็นรถถังที่จีนก๊อปปี้มาจากรถถัง T55 ของโซเวียต โดยในรุ่นของ Type 69 เนี่ยเวอร์ชัน2 ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 100 มิลลิเมตร มีระบบ Stabilizer ทั้งแนวตั้งและก็แนวนอน เพื่อรักษาระดับของปืน ใช้ระบบเล็งด้วยเลเซอร์ ติดตั้งปืนขนาด 12.7 มิลลิเมตรบนป้อมปืนด้านบน เพื่อใช้ในการป้องกันอากาศยาน และก็ใช้ยิงสนับสนุน รวมถึงมีปืนกลร่วมแกน แล้วก็ภายหลังมาเนี่ยรถถังบางคันของรุ่น Type 69 ได้มีการดัดแปลงให้ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตรแทนปืนใหญ่ขนาด 100 มิลลิเมตร หลายคนอาจจะมองว่ารถถังรุ่น Type 69 เวอร์ชัน2 ไม่ดี แต่ความจริงเขานับว่าเป็นพระเอกผู้ปิดทองหลังพระให้ประเทศไทยตัวจริงเลยก็ว่าได้ ที่ทำให้กองทัพเวียดนามเนี่ยถอนทหารออกจากกัมพูชาแบบไม่มีเงื่อนไข แล้วก็สร้างความแปลกใจให้กับโลกตะวันตกไปเลย คือบทบาทของรถถังแบบ Type 69 เนี่ยเข้ามามีบทบาทมากนะครับในช่วงนั้น ถือว่าถ้าเราไม่ได้รถถังรุ่นนี้เข้ามา แล้วก็ไม่รับความช่วยเหลือจากจีนเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรต่อไป ผมรู้นะว่าหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นรถถังที่มีปัญหารถก็วิ่งไม่ได้ แต่อย่าลืมสิครับมันเป็นรถถังมือสองเราจะซื้อเข้ามาเป็นแบบมือสองแล้วก็ราคามันแค่ 10% ของรถถังจริง ตอนนั้นคือถือว่ามันจำเป็นมาก ผมคิดว่าถ้าเกิดในยามคับขันจริงๆอ่ะบางครั้งการที่เรามีอาวุธที่แบบไม่ต้องโหดมาก แต่อย่างน้อยเราก็ยังมีอาวุธมันยังรู้สึกอุ่นใจกว่าการที่เราไม่มีอะไรเลยสำหรับผมคิดว่าการที่รถถังรุ่น Type 69 เวอร์ชัน2เนี่ยเข้ามาไทยตอนนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ไม่ว่าใครจะว่ายังไง แต่ในความคิดผมเป็นอย่างนี้นะครับ หากใครต้องการคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ด้านล่าง แต่ก็ขอสุภาพนิดนึง นี่ก็เป็นข้อมูลเก่าๆที่เอามาเล่าสู่กันฟัง สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ